อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 แปแชร์ยื่นข้อเสนอทาบคว้ามาคัส แรชฟอร์ด เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษเผย ปารีสแซงต์แชร์แมงเดินเกมทาบซื้อมาคัส แรชฟอร์ดแล้ว โดยเสนอเงินก้อนโตให้กับแมนยูพิจารณาขายสตาร์ทีมชาติอังกฤษให้ย้ายมารับภาระแทนคีเลียน เอ็มบัปเป้ แรชฟอร์ดตกเป็นข่าวกับเอ็มบัปเป้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นี้ที่แชมป์ลีกเอิงจ่อที่จะเสียกองหน้าตัวหลักให้กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัว กระทั่งล่าสุดสื่อผู้ดีเผยว่าแปแชร์เสนอเงิน 75 ล้านปอนด์ให้กับผีแดงพิจารณา ก่อนหน้านี้แปแชร์เคยพยายามเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดตั้งแต่ปี 2022 โดยเสนอค่าเหนื่อยให้สูงถึงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ แต่แรชฟอร์ดตัดสินใจรับใช้ต้นสังกัดต่อไปและระเบิดฟอร์มยิงไป 30 ประตูเมื่อซีซั่นก่อน นอกจากนี้แรชฟอร์ดวัย 26 ยังต่อสัญญาใหม่กับแมนยูไปถึงปี 2028 โดยเขาได้ค่าแรงสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ แต่มาซีซั่นนี้เขาสอยแต่ขายได้แค่ 7 ประตูจาก 34 นัด แถมก่อคดีเมาหนักขณะท่องราตรีที่เบลฟาสต์จนพลาดซ้อม และถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกม FA คัพนัดบุกเยือนนิวพอร์ตเมื่อเดือนมกรา อย่างไรก็ตามคาดว่าแป๊แชร์น่าจะต้องเพิ่มเงินมากกว่า 75 ล้านปอนด์จากข้อเสนอแรก เนื่องจากปีศาจแดงมองว่าแรชฟอร์ดมีค่าตัวในระดับเกือบ 100 ล้านปอนด์ แม้สโมสรอาจพิจารณาขายเพื่อแลกกับการรับทรัพย์ เพื่อลดภาระรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎ Financial Fair Play เดอะไวท์ยอร์กลั่น อองเดโอนาน่าฝีมือไม่ถึงขั้นดาวิด ดีเคอาร์ เดอะไวท์ยอร์กยืนยันว่าในมุมมองของเขา การเสียดาวิด ดีเคอาร์และเอาอองเดโอนาน่ามาแทน ไม่ใช่การเสริมทัพที่ดีสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยสักนิด โดยบอกว่าบางครั้งโอนาน่าพยายามจะเป็นนักเตะในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์มากกว่าที่จะเป็นนายทวารด้วยซ้ำ เดอะไวท์ยอร์กตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนกรานว่าอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันของปีศาจแดงฝีมือเทียบกับดาวิด ดีเคอาร์ไม่ได้เลย ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ ดีเคอาร์และไปดึงโอนาน่ามาร่วมทัพ หลังจากอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์อยากให้ทีมเน้นขึ้นบอลจากหน้าปากประตูของตัวเองมากขึ้น แต่ในช่วงที่ผ่านมาโอนาน่ายังมีผลงานโดยรวมไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นัก เพราะมีช็อตผิดพลาดให้เห็นหลายครั้ง ยอร์กซึ่งตำหนิโอนาน่ามาโดยตลอดระบุว่า แมนยูไนเต็ดดึงผู้รักษาประตูที่อยากจะเป็นคนเริ่มเกมบุกและมีสไตล์การเล่นที่ดุดันกว่าคนเดิมเข้ามาอยู่กับทีม เพื่อพยายามที่จะเป็นฝ่ายครองเกมต่างๆด้วยการที่ตัวเองได้ครองบอลเป็นหลัก หลายคนถามผมว่าทำไมผมถึงตำหนิโอนาน่าหนักจัง แต่ผมเป็นพวกที่เห็นยังไงก็พูดไปตามตรง มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นทีมไหน พรีเมียร์ลีกมันไม่เหมือนกับที่อื่นๆการเล่นในทีมใหญ่ในตำแหน่งที่ถือว่าทีมสำคัญ มันมีโอกาสที่ทำให้คุณโดนเปิดโปงได้ว่าที่แท้จริงแล้วคุณมีข้อบกพร่องตรงจุดไหน โอนาน่าไม่ใช่คนที่เก่งเท่ากับเดวิด ดิคีอาเลย บางครั้งโอนาน่าพยายามที่จะเป็นนักเตะในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์มากกว่าที่จะเป็นผู้รักษาประตู สิงห์ฟันส่วนแบ่งหากเสือขายมูเซล่า เชลซีจะได้เงินส่วนแบ่งมหาศาลหากบาเยิร์นมิวนิกขายจามาล มูเซล่าตัวรุกทีมชาติเยอรมันวัย 21 ปีที่มีมูลค่า 80 ล้านปอนด์โดยกำลังตกเป็นข่าวกับทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูล มูเซล่าย้ายจากอะคาเดมี่ของเชลซีไปยังบาเยิร์นเมื่ออายุ 16 ปี หลังตกลงรับเงินค่าชดเชยประมาณ 170,000 ปอนด์หรือประมาณ 200,000 ยูโร ไม่มีเงื่อนไขการซื้อคืนตอนที่ย้ายทีมในปี 2019 แต่แหล่งข่าวได้บอกกับเดลิเมลว่า ในส่วนแบ่งสำหรับการขายในอนาคต ต้องแบ่ง 20% ริโอ เฟอร์ดินานด์ยกย่องดาวเตะทีมชาติเยอรมันที่ติดธงไปแล้ว 25 นัดโดยบอกว่ามีศักยภาพที่จะคว้าบัลลงดอร์ สัญญาปัจจุบันของโมเซล่าจะหมดลงในปี 2026 โดยสโมสรคู่แข่งทั้งหมดหวังว่าบาเยิร์นจะล้มเหลวในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับดาวเตะที่ทำเป็น1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ในนัดล่าสุดที่ถล่มไมนซ์ในบุนเดสลีกา ถ้าหากโมเซล่าถูกขายในราคา 80 ล้านปอนด์ เชลซีก็จะได้รับส่วนแบ่งถึง 16 ล้านปอนด์ด้วย ซึ่งอาจช่วยให้พวกเขา ในการรักษากฎการเงินของพรีเมียร์ลีกแม้จะได้เงินเป็นงวดๆก็ตาม เชลซียืนยันว่าพวกเขาเป็นไปตามกฎผลกำไรและความยั่งยืนแม้จะมีการอ้างว่าพวกเขาจำเป็นต้องระดมทุนจำนวนมากในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎก็ตาม ไม่มีการรับประกันว่าโมเซล่าจะถูกขายในซัมเมอร์นี้เนื่องจากบาเยิร์นไม่ได้ปิดบังความลับที่พวกเขาปรารถนาจะต่อสัญญาใหม่กับนักเตะ